การดำเนินโครงการที่เรียกได้ว่าเป็นเรือธงของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลกับโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะซึ่งมีการแจกแจงรายละเอียดไทม์ไลน์เบื้องต้นออกมาแล้วนะคะจะเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียน ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้และจะเริ่มใช้จ่ายเงินได้คาดว่าไม่เกิน ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเชื่อนะคะว่าภายใต้กรอบงบประมาณที่มีอยู่ไม่กระทบกับวินัยการเงินการคลังอย่างแน่นอนซึ่งทางนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะยังได้เปิดเผยถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยยืนยันว่าจะคิกออฟภายในตุลาคมนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประชุมครม.และที่ประชุมก็เห็นชอบให้การวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอาไว้ใช้สำหรับโครงการนี้แล้วเพื่อเร่งขับเคลื่อนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าค่ะจะนำรายละเอียดหลักการเงื่อนไขของโครงการเข้าสู่ที่ประชุมครม.ก่อนเปิดให้ลงทะเบียนไม่เกินกลางเดือนตุลาคมพร้อมระบุด้วยนะคะว่ามีความตั้งใจจะประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจประจำทุกวันจันทร์เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะค่ะ
ก็ภายในเดือนตุลาคมนี้ไงเมื่อวานเรา เราก็ได้ กันงบประมาณ ปีหกเก้านะครับไว้มาใช้สำหรับโครงการนี้อยู่แล้วเพื่อเร่ง ขับเคลื่อนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เท่าที่ทราบมาก็ ก็ สัปดาห์หน้าน่าจะ หลักการน่าจะเข้าครม.แล้วก็ ลงทะเบียนได้ภายใน ไม่เกินกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับแล้วก็ ตรงงบงบประมาณเรากันไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นงบกลาง ซึ่ง เราก็สามารถที่จะนำออกมาใช้ ให้พี่น้องประชาชนได้ได้เข้าโครงการนี้ได้เลย กับผู้ประกอบการด้วย
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเอกนิตินิติธรรมประภาสเปิดเผยถึงไทม์ไลน์ของโครงการคนละครึ่ง พลัส ว่าในวันอังคารหน้ากระทรวงการคลังจะเสนอที่ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการคนละครึ่ง พลัส และขออนุมัติกรอบวงเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทแบ่งเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทงบกลาง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทขณะเดียวกันค่ะ โครงการนี้มีเป้าหมายให้เข้าถึงประชาชนราว ยี่สิบ ล้านคนและหากเป็นประชาชนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับคนละ สองพันสี่ร้อย บาทประชาชนทั่วไปคนละ สองพัน บาทและเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในรอบก่อนหน้าระบบจะตอบรับการลงทะเบียนได้อย่างรวดเร็วขณะที่ผู้ซึ่งไม่เคยเข้าร่วมโครงการก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลโดยระบบจะกลั่นกรองสถานะของประชาชนนะคะว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในระบบภาษีหรือเป็นประชาชนทั่วไปและจะเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกได้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขยายวงเงินรัฐช่วยจ่ายสูงสุดไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน สำหรับร้านค้าที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนะคะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปและสามารถเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่องจนสิ้นสุดโครงการคาดว่าจะมีร้านค้าเข้าร่วมมากกว่า หนึ่ง ล้านแห่งซึ่งจะขยายขอบเขตร้านค้าไปจนถึงนิติบุคคลขนาดเล็กแบ่งเป็นกลุ่มนิติบุคคลนะคะที่จดทะเบียนประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนบาทและนิติบุคคลขนาด สามสิบ ล้านบาทที่อยู่ในระบบภาษีรวมกว่า ห้าพันห้าร้อย รายครอบคลุมร้านบริการอาหารเครื่องดื่มและบริการทั่วไปค่ะ
คิดว่าพอสัปดาห์หน้าเข้าครม.เสร็จก็คิดว่าจะเปิดรับสมัครให้ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆแต่ก็ตอนนี้เราใช้ระบบของเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นประชาชนใจกระเป๋าตังค์เพราะฉะนั้นทุกคนจะใช้ทุกคนจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วไม่น่ายากคิดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับก็ใช้ไปสองเดือนครับแล้วก็อย่างที่ได้แถลงในสภาเมื่อวานนี้ก็จะมี plus อยู่สองมิติคนละครึ่งเราทุกคนทราบอยู่แล้วนะตอนนี้โอกาสน่าจะเป็นสองร้อยนะครับก็คือ เพื่อทำให้ Quick Big Win คือทำเร็วอาทิตย์หน้าเนี่ยเข้าครม.เลย บิ๊กก็คือว่าจากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสมทบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคนละครึ่งวันนี้อาจจะเป็นสองร้อยนะครับวินก็คิดว่าจะให้ประชาชนร้านค้า อย่างของเดิมเนี่ยก็เข้าได้และครั้งนี้พิเศษคือให้นิติบุคคลขนาดเล็กรายย่อยเข้าได้ด้วยซึ่งก็เป็นการที่เรารับฟังเสียงประชาชนนะครับก็คนที่อยู่ในระบบภาษี
กระทรวงการคลังคาดว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส และการกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ครม.อนุมัติเพิ่มวงเงินให้ สอง เดือน รวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ของ จี ดี พี เนื่องจากว่าเงินที่ประชาชนใช้จ่ายจะหมุนเวียนเข้าสู่เศรษฐกิจฐานรากโดยตรง นอกจากนี้นะคะยังช่วยสร้างความมั่นใจในกำลังซื้อเพิ่มศักยภาพในการบริโภคของประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่มักใช้จ่ายสูงกว่าผู้ที่มีรายได้มากและโครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น ซึ่งก็เป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งขึ้น ควบคู่ไปนะคะกับโครงการสวัสดิการอื่นของทางรัฐบาลค่ะ